จุดกำเนิดของนิกายมหายานนั้น มีเค้าลางมาตั้งแต่ยุคปลายพุทธกาลแล้ว เมื่อครั้งที่พระเจ้าอชาตศัตรูได้พิชิตเมืองเวสาลี ท่านจึงย้ายเมืองใหม่ไปตั้งที่ปาตาลีบุตร ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างแคว้นวัชชีกับเมืองราชคฤห์นั่นเอง เมื่อครั้งปลายพุทธกาล พระพุทธเจ้าจำพรรษาส่วนมากที่เมืองสาวัตถีแคว้นโกศล ตอนนั้นพระเทวทัตอยู่ที่เมืองเวสาลี พระเทวทัตปฏิบัติธรรมจนได้ฤทธิ์ พระสงฆ์ทั้งหลายเห็นดังนั้น จึงเลื่อมใสและนับถือพระเทวทัตเป็นอันมาก ส่วนพระเทวทัตนั้นก็หลงตัวเองยกตนเทียบเท่ากับศาสดาเลยทีเดียว พระเทวทัตจึงได้วางแผนหาวิธีกำจัดพระพุทธเจ้าออกไป เพื่อที่ตนเองจะได้ปกครองสงฆ์ทั้งหมดเอง ถึงแผนการจะไม่สำเร็จ แต่ก็มีพระสงฆ์จำนวนมากที่ยังเชื่อพระเทวทัตอยู่ ครั้งเมื่อพระเทวทัตถูกธรณีสูบไปแล้ว พระสงฆ์เหล่านั้นก็ยังปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเทวทัตอยู่เรื่อยมา เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน พระสงฆ์เมืองวัชชี นำโดยพระบุรณะ ไม่ยอมรับการสังคายนาครั้งที่หนึ่งที่จัดทำโดยพระมหากัสสปะ และหนึ่งร้อยปีต่อมา พระชาววัชชีก็ได้ทำผิดศีล ผิดวินัยในเรื่องของการรับเงิน จึงทำให้พระยสะทำการสังคายนาครั้งที่สอง แต่ครั้งนั้นภิกษุชาววัชชีก็ได้แยกตัวออกไป ตั้งพรรคพวกขึ้นมา เรียกตัวเองว่ามหาสังฆิกะ พระมหาสังฆิกานั้นได้ตัดพระพุทธพจน์และพระวินัยที่เป็นเสี้ยนหนามแก่ตนเองทิ้งไป ไม่สวดและไม่ทรงจำต่อ และที่สำคัญ พระมหาสังฆิกะชอบแต่งพระสูตรและคัมภีร์ต่างๆขึ้นมากมาย อาทิเช่นอภิธรรม ต่อมาพระเจ้าอโศก ได้สึกภิกษุพวกนี้ไปอย่างมากมาย แต่ว่าแนวทางของมหาสังฆิกะก็ได้รับความนิยมจากพระภิกษุสงฆ์จำนวนมาก จึงทำให้นิกายนี้เจริญรุ่งเรือง และก็แตกนิกายย่อยออกมามากมาย สาเหตุที่แตกนิกายย่อยมากมายนั้นก็เพราะว่า ชอบแข่งขันกันแต่งตำรา และที่สำคัญมีการแต่งพระสูตรใหม่เข้ามาด้วย พระสูตรที่แต่งขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นการเลียนแบบพุทธพจน์ ขึ้นต้นก็จะบอกว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ว่าเนื้อหาสำนวนก็จะต่างจากส่วนที่เป็นพระพุทธพจน์อยู่มาก พระมหาสังคิกานั้น ยอมรับว่าใครแต่งตำราได้น่าเชื่อถือ ก็จะนับว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่เป็นพระอรหันต์ เนื่องจากคำสอนของพระมหาสังคิกะ ถอดแบบมาจากพุทธพจน์ และสอนกันมาในหมู่ของลูกศิษย์อาจารย์ คำสอนมันก็เลยซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้ายก็เป็นปรัชญา ทั้งที่ตัวพระพุทธพจน์เองเป็นคำตรงๆ ซื่อๆ สื่อความหมายเข้าใจง่ายๆ ลัดสั้นตรงเร็ว ต่อมา หกร้อยยี่สิบเอ็ด ปีหลังพุทธกาล ได้มีการสังคายนาครั้งที่สี่ขึ้น โดยพระเจ้ากนิษกะ พระเจ้ากนิษกานั้นเป็นราชวงศ์กุษานะหรือคูซาน ซึ่งเป็นพวกจีนมองโก ก่อร่างสร้างอาณาจักรหลังจากที่พระเจ้ามิลินเสื่อมอำนาจลง พระเจ้ากนิษกะนั้นทรงเลื่อมใสพวกมหาสังคิกะมาก แต่เนื่องด้วยพระมหาสังคิกะมีหลายนิกาย และมีหลายคำสอนที่แตกต่างกันมาก จึงทำให้พระเจ้ากนิษกะทรงสับสน พระปารสวะจึงแนะนำให้พระเจ้ากนิษกะทำสังคายนาขึ้นมา การสังคายนาครั้งนั้นทำที่เมืองชลันทละแคว้นคัสเมียระ โดยมีพระปารสวะเป็นประธานและพระอัศวโคตเป็นรองประธาน ครั้งเมื่อทำเสร็จแล้วก็ได้จารึกเป็นตัวอักษรลงแผ่นทองแดง สร้างสถูปขนาดใหญ่เพื่อเก็บไว้ การสังคายนาครั้งนี้ทางฝ่ายเถรวาทไม่ให้การยอมรับเลย หลังจากการสังคายนาเสร็จ พระพุทธศาสนานิกายมหายานจึงได้ถือกำเนิดขึ้นในยุคนี้นี่เอง ต่อมาพระเจ้ากนิษกะก็ส่งพระธรรมทูตออกไปเผยแพร่ศาสนา นี่เป็นครั้งแรกที่พุทธศาสนาเริ่มเข้าสู่จีน ในยุคนี้มีพระอาจารย์ดังๆที่เป็นนักปรัชญาที่เขียนตำราขึ้นอย่างมากมาย เด่นๆก็จะมีพระอัศวโฆษท่านผู้นี้นี่เองที่แต่งตำราพุทธประวัติในแบบฉบับที่เราได้เรียนรู้กันมาอย่างในทุกวันนี้ พระพุทธประวัติในเวอร์ชั่นที่มีเจ้าแม่ธรณีบีบมวยผม ออกมาเป็นน้ำท่วมกองทัพมารจนตาย และอีกท่านก็คือพระนาคราชุน พระท่านนี้เป็นนักปรัชญาได้แต่งคัมภีร์มาธยมิกะ ว่าด้วยเรื่องสุญญตา คัมภีร์นี้ได้รับการยกย่องว่าคือสุดยอดคัมภีร์ทางฝ่ายมหายาน และชาวตะวันตกได้รู้จักศาสนาพุทธก็ด้วยคัมภีร์นี้นี่เอง และอีกอย่างในช่วงนี้เริ่มปรากฏชื่อมหาวิทยาลัยนาลันทาขึ้นมา ความจริงว่า มหาวิทยาลัยนาลันทานั้นสร้างขึ้นเริ่มแรกในสมัยพระเจ้าอโศก ตั้งอยู่ในเมืองมคธใกล้เมืองปาตาลีบุตร ในยุคนี้มหาลัยนาลันทาเป็นที่ศึกษาของพระมหายาน คัมภีร์ต่างๆที่อยู่ในนาลันทาส่วนมากเป็นคัมภีร์ที่พระมหายานแต่งไว้ ฝ่ายมหายานนั้นได้กำหนดให้พระพุทธเจ้ากลายเป็นเทพ และเน้นการเป็นพระโพธิสัตว์ช่วยเหลือมนุษย์ นี่เอง ชาวพุทธจึงได้ประเพณีไหว้แล้วขอ ยุคนี้ได้นำโพธิจริยาสิบประการหรือบารมีสิบทิศที่เราได้รู้จักกัน มาสอนเพื่อจะ บำเพ็ญตนให้เป็นพระโพธิสัตว์ บารมีสิบทิศจึงโด่งดังมากในยุคนี้ นอกจากนั้นยังมีการสร้างพุทธรูป ขึ้นมาในช่วงนี้ด้วย เริ่มมีสร้างพระ เริ่มมีช่างอินเดียทำพระพุทธรูปตามแบบมหาปุริลักษณะสามสิบสองประการด้วย และสุดท้าย อาณาจักรกุสานะก็ล่มสลายลงโดยกองทัพมุสลิม แผ่นจารึกทองแดง ก็ได้หายสาบสูญไปในครั้งนั้น ถ้าท่านทั้งหลายเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คณะผู้จัดทำด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากทราบว่าทำไมนิกายมหายานถึงได้รับความนิยมชมชอบจากผู้คนอย่างมากมาย สามารถเม้นคำตอบได้ที่ใต้คลิปนะครับ